สำหรับข่าวนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในตลาดมหาชัย โดยเป็นเรื่องที่ลูกน้องห้องเย็นเจ๊นก และร้านนกกุ้งซิ่ง ได้ทำเงินซึ่งเป็นธนบัตรฉบับละ หนึ่งพัน บาท ที่เจ้าของร้านให้ไปซื้อน้ำแข็งตกหน้าร้าน แล้วก็มีหญิงที่ใส่ชุดแดงที่เดินผ่านมาเห็นแล้วก็หยิบไปค่ะ ซึ่งจากการพูดคุยกับเจ้าของร้านบอกว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นได้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเวลาประมาณ เจ็ดโมงเช้าของวันที่ สามสิบ ตุลาคมที่ผ่านมา ซึ่งตนได้ให้เงินลูกน้องเพื่อไปซื้อน้ำแข็ง และเมื่อลูกน้องไปถึงร้านสั่งน้ำแข็งเรียบร้อย จะหยิบเงินในกระเป๋าแต่กลับไม่มีเงินจ่าย จึงได้มาบอกทางร้านว่าเงินหาย จากนั้นจึงได้มาดูภาพจากกล้องวงจรปิด จะเห็นว่าเงินนั้นตกอยู่หน้าร้าน และช่วงนั้นลูกน้องคนอื่นก็ทำงานกันตรงนั้น แต่กลับไม่มีใครเห็น จากนั้นไม่นานก็มีผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังเดินผ่านหน้าร้านเข้าไปด้านในตลาดเห็น จึงหยุดแล้วก็ก้มเก็บเงินนั้นไป ซึ่งตนก็อยากฝากไปถึงคนที่เก็บเงินนั้นไปค่ะ ว่าถ้าเห็นข่าวนี้แล้วก็ให้ช่วยนำเงินมาคืนด้วยค่ะ